สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่เด้อจ้ะเด้อมาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยกะ กาแฟค่ะ กาแฟถ้วยใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะมาเด้อ โอ้ยหอมขนาดเลยค่ะ เสียงอันโคโคบๆค่ะ เป็นไข้หวัดเด้อค่ะเด้อ เป็นไข้หวัดน้ำมูกไหลอยู่ <coughs> เจ็บคอหน่อยๆเนาะค่ะเนาะก็บ่ติ <coughs> อืม ว่าน่ะอัดคลิปสั้นแล้วเป็นคลิปยาวปล่อยเลยเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆสบายๆกินกาแฟนำเอื้อย Tutaphafan ค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ อันดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ทางบ้านเอื้อยมันเป็นอากาศเปลี่ยน เมื่อวานนี้ก็พัน เมื่อวานนี้ก็เป็นอากาศดีค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศหนาวแดดออกมื้อนี้มันบ่มีแดด เป็นอากาศครึ้มๆมืดๆเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นว่างั้นเถอะปะ อากาศเย็นก็ถ้าร่างกายบ่แข็งแรงก็ เป็นไข้เด้อค่ะ แบบเอื้อยนี่บ่ค่ะ ครั่นเนื้อครั่นตัวพันเออนึกว่าบ่เป็นเติเนาะค่ะเนาะ วันตอนกลางคืนมันไอเมื่อคืนนี้ก็ไอไอค่ะ อืม เว้าเรื่องสุขภาพเพื่อฟังเด้อค่ะเด้อ ปีนี้ก็อยากอ่อนแออยู่เอ้ยตุ๊กตาเนี่ยไปหาหมอดูอยู่ค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะบางปีก็ บ่ได้หาหมอเลยเนาะที่ดีที่สุดก็คือบ่ได้หาหมอเลยนะคะแต่ว่าปีนี้ก็ เอ้ยก็ต้องหาเพราะว่ามันถ้าบ่หาหมอก็ บ่คักเนาะค่ะเนาะปวดหัวแด่ปวดตะเลอแด่สารพัดว่างั้นเถอะปะ ก็ต้องไปอันดูแลรักษาตัวเองแล้วก็ต้องอัน ปรับสภาพเนาะค่ะเนาะอาหงอาหารว่างั้นเถอะหลายอย่าง แต่ก็ค่อยทำไปค่ะก็ต้องใส่ใจตัวเองนะคะเด้อเพื่อนๆก็ใส่ใจตัวเองนะคะยิ่งวัยเฮาวัน วัยคนสูงอายุก็ ต้องดูแลตัวเองเยอะๆเนาะค่ะเนาะหน้าตาก็เหี่ยวลงเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ อืม อันนี้เว้าในทางบวกเด้อค่ะเด้อบ่แม่นทางลบเด้อค่ะ <laughs> ก็ต้องยอมรับความจริงเนาะค่ะเนาะบางอย่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางคนมันก็ เดี๋ยวนี้โลกสมัยใหม่ก็บ่จำเป็นต้องเฮอหน้าเหี่ยวหน้าแห้งว่างั้นเด้อปะมันมีหลายอย่างที่ว่าน่ะทำเฮอหน้าตึงเนาะค่ะเนาะ สีดหั้นสีดนี้ใส่ว่างั้นแต่สำหรับบางคนว่าพันก็งามของพันเนาะค่ะแต่เอ้ยพัน เอ้ยพันชอบธรรมชาติเอ้ยตุ๊กตาแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพราะเฮา ถึงสิเลยมันก็เป็นธรรมชาติของเฮาแม่นบ่คะ เนอไปสวยงามอันตลอดไปนี่มันก็คงสิยากอยู่เด้อค่ะเอ้ยว่าเพราะว่าถึงวัยมันก็ต้องเป็นตามมัน เป็นตามสเต็ปเนาะค่ะเนาะถ้าว่ากันตรงๆก็แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะบ่แม่นว่าอยู่วัยเลยก็ ถ้าเราบ่เชื่อเจอเราก็บ่คักเนาะค่ะเนาะเอ้ยคือก็ต้องดูแลตัวเองว่างั้นเถอะปะ อืม กาแฟก็หมดไปแล้วถ้วยหนึ่งค่ะกาแฟหอมๆอุ่นๆชื่นใจเนาะค่ะเนาะ <coughs> ดื่มกาแฟกินกาแฟได้ถ้าเป็นไข้หวัดก็ถือว่าใช้ได้ว่างั้นเถอะ อ่ะ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ทุกคนทุกบ้านเลยค่ะที่มาทักทายกันเด้อจ้ะเด้อถ้ามีเวลาก็แวะเข้ามา กินกาแฟนำกันค่ะ ถ้าบ่มีก็มื้อหน้าเนาะค่ะเนาะคือเพื่อนๆมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสก็ประสบความสำเร็จนำมันสิ่งที่ตัวเองทำค่ะพบกันคลิปต่อไปนะจ้าสวัสดีค่ะ